ลำดับต่อไปนะครับกตตรสภแก้วแสง
กตตรสภ.เมืองพัทยา ถวายความเคารพทั้งหมดตรง เรียนเชิญท่านประธานกตตรสภ.เมืองพัทยาครับ คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบางละมุงท่านสุภาพรประกอบธรรมครับ
คนสวยใสไงสวยอ๋อ แต่เราจะยกเป็นเซตเลยเซตเลยเซตเลยขึ้นข้างบน นะ เดี๋ยวกำลังเรียกเข้ามาให้นั่งให้เต็ม สี่สี่สี่ช่วง เป็นสี่ช่วงช่วงหนึ่งก็ ประมาณสิบหกคน